สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้มาพบพระอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมนั่นคือ เหรียญท้าวเวสสุวรรณรุ่นสุวรรณมงคลครับจะสร้างปี 2565 นะครับ รูปแบบเหรียญก็เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่น่าสะสมบูชานะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดการจัดสร้างกันสักหน่อยนะครับ นี่ครับรุ่นนี้นะครับ สุวรรณมงคลนี่รูปข้างหลังจะเป็นพระราหู อมจันทร์นะครับนี่ครับ หนึ่งลังนะครับการันตีเนื้อเงินหน้ากากทองคำ1เหรียญเนื้อเงินลงยา3เหรียญนวะลงยา2เหรียญแล้วก็แถมยกลังจะเป็นท้าวเวสอมบูชา12นิ้วนะครับ นี่ครับ นี่ เรามาดูเกี่ยวกับ รายการลุ้นเนื้อรายการลุ้นเนื้อก็จะมี ทั้งหมด85รายการลุ้นเลยนะครับ พูดง่ายๆคือได้เหรียญไปเนี่ยไม่ซ้ำกันเลยนะครับก็ประกอบด้วยเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงิน4เหรียญเนื้อนวะ2เหรียญโอ้โหนวะหายากนะเนี่ยวันนี้มีตัวอย่างนวะด้วยนะครับ แล้วก็มีเนื้ออัปาก้านะครับอัปาก้าแล้วก็อัปาก้ามีหลังเรียบด้วยนะรุ่นนี้นะครับอัปาก้าซาตินแล้วก็ชุบเงินพ่นทรายนะครับ นี่แล้วก็จะมีของ ชุบทองพ่นทรายเนื้อทองทิพย์นะครับทองทิพย์ซาตินทองทิพย์ผิวลุ้งโอ้โหแบ็คโลเนียม 4K นะครับ 3K พ่นทราย 2K พ่นทรายนะครับ แล้วก็จะมีของ เนื้อทองแดงนะครับทองแดงลมดำทองแดงหลังเรียบแล้วก็เนื้อมหาชนวนมวลสารโอ้โหนี่พิเศษสุดๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ นี่รุ่นนี้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเนี่ยจริงกันแล้ววันนี้มีแกะตัวซีลนะครับซีลเดิมจะเป็นอย่างนี้ นี่ซีลเดิมจะเป็นอย่างนี้นะครับซีลเดิมเขียนว่าอะไรเนี่ย เขียนว่าโรงปั๊มพระพรพรหม พรเทพนะครับ โรงปั๊มพระพรเทพ888นะครับนี่ นะครับรุ่นนี้ก็ โรงปั๊มพระพรเทพนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโรงปั๊มที่ มีหลากหลายรุ่นที่ไปปั๊มโรงปั๊มนี้นะครับเหรียญก็สุดคลาสสิกนะครับมา เดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้คือซีลเดิมนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูเหรียญตัวอย่างก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปแกะซีลสักนิดหน่อยพอเหรียญไม่ซ้ำครับเปิดได้สนุกสนุกเลยเหรียญแรกครับนี่ครับ เป็นเนื้อนวะนะครับนวะจะเป็นผิวอย่างนี้เลยนะวะรุ่นเนี้ยผิวอย่างเงี้ยคล้ายๆกับพระพุทธชินราชเลยนะ ถ้าใครจำได้ว่าพุทธชินราชรุ่นอะไรรุ่นจักรพรรดิรุ่นอะไรที่ผมโพสต์ลงครับเนื้อนวะจะออกโซนอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยโซนแบบ เนื้ออย่างนี้ครับอันนี้เป็นนวะนะครับลงยาขอบน้ำเงินหน้ากากชุบเงินนะครับด้านหลังก็จะเป็นราหูนะครับนี่ แล้วก็มีเขียนว่า พระราชมังคลวัชราจารย์หลวงพ่อพัฒน์นะครับปี2565แล้วก็มีต่อโค้ดด้านซ้าย โค้ดพัดนะครับพอพานแล้วก็มีเลขโค้ดและ number มีนอหนูไหมช่วยกันดูครับเนื้อนวะมีนอหนูไหม ไม่มีนะครับข้างบนเขียนว่า สุวรรณมงคลข้างเหรียญเขียนว่าสุวรรณมงคลนะครับ นี่คือเนื้อนวะนะครับเดี๋ยวผมขอ วัดรายละเอียดของเนื้อนวะหน่อยนะครับ เนื้อนวะนะครับความกว้างของเหรียญรุ่นนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 2.8 เซนนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณโอ้โห 4.2 เซนเลยนะครับ โอ้โหนี่ครับนี่คือเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะจะเป็นอย่างนี้ก็สังเกตให้ดี นะครับมีรุ่นหลังมีหลายรุ่นที่เนื้อนวะออกแบบนี้เลยนะครับต่อไปครับ เป็นชุบเงินพ่นทรายครับนี่ครับ ชุบเงินพ่นทรายลงยาฟ้า นะครับ ขอบแดงรัศมีเขียวโอ้โห สวยนะสวยดีนะครับโอ้โห ข้างหลังเป็นลงยา masterpiece อีกโอ้โห รุ่นนี้ masterpiece ก็มีหลากหลายนะข้างบนเขียนสุวรรณมงคลยันหลวงปู่โอ้โหสวยนะหมายเลข10อีกต่างหากนะครับไม่มีตอกเนื้อนะครับไม่มีตอกเนื้อศึกษาให้ดีต่อไปครับเป็นเหรียญที่ทุกคนชอบครับก็คือ Black Rhodium Black Rhodium องค์นี้ก็จะเป็น Black Rhodium 4K ด้านนะครับนี่ Black Rhodium 4K ก็สวยครับ Black Rhodium 4K นี่ก็ต่อโค้ดพอเหมือนกันแล้วก็เลขโค้ด run number เลยนะครับนี่คือ Black Rhodium 4K นะครับ ต่อไปครับต่อไปก็ Black Rhodium นะครับ Black Rhodium นี่ Black Rhodium องค์ทองนะครับนี่ Black Rhodium ปัดทอง หมายเลขก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันมี Black Rhodium ปัดทองต่อไปครับเป็นงาน 2K องค์เงินนี่ 2K เป็นงานพ่นทรายเลยนะครับนี่ 2K องค์เงินนะครับ 2K องค์เงินโอ้โหหมายเลข69โอ้โหสร้างมาเยอะนะอย่างเงี้ย สร้างนะไม่เยอะนะครับน่าสะสมเลยรุ่นนี้ก็จะเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับทองทิพย์หมายเลข25เนื้อทองทิพย์ลงยาพื้นส้ม ขอบเขียวนะครับนี่ ต่อไปครับ เป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาชมพูขอบ ม่วงน้ำเงินนะครับน้ำเงินโอ้โห ข้างหลังมีเพนท้าวเวทด้วยโอ้โหรายการแปลกๆเยอะเนี่ยข้างหลังมีนี่ครับเพนท้าวเวทอย่างนี้เลยนะครับ โอ้โห น่าบูชาเลยนะครับมาต่อไปครับ ต่อไปเป็นเนื้อทองแดงลมดำหน้ากากชุบเงินนี่ ทองแดงลมดำหน้ากากชุบเงินครับนี่ครับ ต่อไปครับเป็นเนื้อทองแดง โอ้โหผิวไฟหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห ลงยาลาย อะไรสายฟ้าฟาดแล้วกัน เขียวสายฟ้าฟาด <laughs> ต่อไปสุดท้ายครับที่มีตัวอย่างก็จะเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารหลังเรียบ ต่อ9รอบนี่ชนวนมวลสารหลังเรียบต่อ9รอบหมายเลข3อีกต่างหาก นะครับ ชัดดีอ่ะเดี๋ยวผมแกะให้ดูสักหนึ่งรุ่น ผมถูกโฉลกกับองค์ที่สองนี่ตลอดเลยนะดูจะได้เลขสวยไหม เลขที่เราเปิดมาก็เต็มที่ก็3หลักต้นๆดูนะจำนวนการจัดสร้างน่าจะมา100ลังนะครับไม่น่าจะเกินนี้ นะครับ โอ้โหเป็นเนื้อปากก้าครับ ได้เนื้อปากก้า ผมแบ่งปัน FC รุ่นละ100ดีไหมเนี่ย โอ้โหเนื้อปากก้าหมายเลข78ครับได้เนื้อปากก้านะครับโอ้โหเนื้อปากก้าลงยาพื้นเหลืองครับขอบม่วง โอ้โหลงยาพื้นเหลืองเนื้อปากก้าครับอ่ะเปิดอีกสักหนึ่ง <laughs> เปิดแล้วก็มันนะเนี่ย อ่ะเปิดอีกสักหนึ่งนะครับใครก็สะสมหาบูชาได้เป็นเนื้อโอ้โหเนื้อทองทิพย์ผิวลุงครับได้มีตัวอย่างให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูนะครับ ทองทิพย์ผิวลุงนี่ทองทิพย์ผิวลุง ทองทิพย์ผิวลุงลงยาขาวโอ้โหก็สวยนะอ้าวแกะได้แกะแล้วแกะไปอีกสักหนึ่งแล้วเหลือไปสักสองรุ่นพอเป็นที่ระลึก <laughs> มาเป็นโอ้โหนั่นไงบอกแล้วโอ้โห บอกแล้ว โอ้โห สุดเลยครับ เปิดแล้วได้ของดีเลย <laughs> โอ้โหลงยาลายธงชาติขอบลงยาลายธงชาติเลยครับ น่าจะเป็น 3K เนี่ยครับ 3K พ่นทรายขอบธงชาติหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหพื้นนาคหรือเปล่าเอาแล้วไงสวยเลยองค์นี้สวยเลยนะครับวันนี้ขอให้ ทุกท่านท่านไหนที่อยากเช่าหาบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้นะครับ กับรุ่นนี้นะครับ สวยนะผมจะเอาองค์ไหนขึ้นดีสวยทุกองค์เลยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆคลาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภสวัสดีครับ